ได้เลยครับเชิญครับ
네, 팬 분들과 기자분들께 인사 소개 부탁드리겠습니다.
네, สวัสดีครับผมชื่อแทคยอนครับ
ต้องบอกว่าแฟนๆแบบว่าเรียกได้ว่ารอคอยการมาทำงานของคุณนะฮะคุณแทคยอนมาเจอกับแฟนๆชาวไทยในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะคุณแทคยอนครับ
기분이 어떠신지?
네, 우선 이렇게 정말 오랜만에 인사드릴 수 있어서 너무 기쁘고요. 어, 원래 지금 태국이 우기라고 알고 있는데 오자마자 너무 날씨도 너무 좋고 해 서 정말 기분이 좋습니다.
네.
여러분들 기분이 좋았으면 좋겠습니다.
ก็คือไม่ได้เจอแฟนๆชาวไทยมานานมากก็เลยรู้สึกดีมากๆที่ได้กลับมาที่ประเทศไทยแบบนี้นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าช่วงนี้ที่ประเทศไทยฝนตกบ่อยเหรอครับ
ใช
แต่คือ่พอผมมาเนี่ยผมว่าคือช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยผมก็เลยรู้สึกดียิ่งขึ้นหวังว่าทุกๆคนก็แฮปปี้เหมือนกันนะคะ
ก็ตอนแรกฝนตกฉ่ำมากเลย พอคุณแทคยอนมาถึงปุ๊บ อากาศดีทันทีเลยฮะ
혼자마이또.
ฝนจะไม่ตก
ฝนจะไม่ตก ฝนจะไม่ตก
비가 안 내리
มาเจอแฟนๆชาวไทยคุณแทคยอนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแฟนๆชาวไทยของเราโอ้โหเสียงดีมาก เออ เสียงดีมาก เช่นวันนี้ใช่ไหมฮะรู้สึกไหมฮะว่าแฟนๆเสียงดีมากๆเลย
오늘도 조금 이렇게 느껴지시긴 하나요? 우리 팬 분들 의
아,그 럼 요. 예, 저 어제 어, 그제구나 그제 이제 공항 도착했을 때부터 팬분 들이 마중 와 주셨는데 그때부터 정말 큰 함성으로 반겨주셔서 오늘도 정말 잘 느끼고 있습니다.
네.
예.
ก็คือมาถึงที่ประเทศไทยประมาณสองวันที่แล้วใช่ไหมครับก็คือตั้งแต่ที่สนามบินโอ้โหเสียงกรี๊ดของทุกคนนี่คือสุดๆไปเลยครับทุกคนต้อนรับอย่างอบอุ่นมาก
อบอุ่นจริงๆนะครับอ่ะมาเจอแฟนๆแล้วมีเตรียมอะไรอยากจะมาพูดกับแฟนๆบ้างไหม
네, คิดถึงมาก
คิดถึงมากๆ
อื ม <laughs> อย่าเขินสิฮะอย่าเขิน
아, 예, 알겠습니다.
วันนี้อยากจะสอนภาษาไทยสักสักสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะแบบให้พูดกับแฟนๆ ในฐานะที่คุณเป็นแบบว่าก็ถือว่าเป็นผู้ชายอบอุ่นสักคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าแฟนๆของคุณก็คืออยู่ด้วยกันมานานไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรกันมาบ้าง มาถึงวันนี้คุณกลับมาเจอกับแฟนๆแล้ว ถ้าคุณจะบอกเขาว่า เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมานะ <laughs> มันจะน่ารักมากเลยครับ
너무 너무 따뜻하게 들릴 것 같다 고.
천 천히 한 번만 다시.
ช้าๆสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ครับ เจ็บเมื่อไหร่
เจ็บเมื่อไร
ก็โทรมานะ
ก็โทรมานะ
ใช่ครับ
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะ
ว้าววู้ได้ไหมทุกคน
아, 예.
จะยองอธิบายความหมายเขามา
อธิบายไปแล้ว
อธิบายแล้วเรียบร้อยเนาะ
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมานะ 언제든지 아플 때, 뭐 힘 들 때, 상처받았을 때 나한테 연락해 이런 뜻이어가지
아, 아, 예, 예,
อ่
고.
예, 예.
า
아, 예, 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 예.
แต่อันนี้มันไม่ใช่ท่อนประโยคธรรมดานะฮะ เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่ามี
네,
movement กับกับท่อนนี้ด้วย
네네. 아, 예. 포, 네, 아, 그렇군요.
ฮะ ลองทำดูไหมฮะ
어, 네네네. 가- 예, 같이, 예.
ครับ เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะ โทรมา <laughs> คุณแท็กยอน ไหวไหมฮะ
네. 아, 부끄러우면 안 된다고요?
เมื่อกี้บอกว่าห้ามเขินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ห้ามเขิน
네. เจ็บเมื่อไรก็โทรมาโทรมา
ปรบมือหน่อยสิครับทุกคน ปรบมือหน่อย น่ารักไหม น่ารักมากอบอุ่นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเจ็บเมื่อไหร่ โทรหาคุณแท็กยอนได้เลย
네. ครับผม
เอาล่ะต้องบอกว่างานนี้เป็นการกลับมาพบกับแฟนๆในรอบ เจ็ด ปีของคุณนะครับ อยากให้คุณแท็กยอนเล่าถึงคอนเซ็ปต์ของงานแฟนมิทติ้งของคุณ สองพันยี่สิบสาม OK TAECYEON in BANGKOK Special ที วาย ฮะ
네, 어, specialty Y죠. 원래는 specialty라는 단어인데
네
어, 그 보통 커피샵에 가면 이제 specialty 커피라고 해서 따로 이렇게 주문할 수가 있거든요.
네
그래서 그거를 보면서 좀 생각한 것 같아요. 그래서 여러분들과 팬분들과 함께 이제 커피 한 잔의 여유를 가지 면서 저와 함께
네 네
어, 많은 이야기를 나눌 수 있는 그 런 시간을 갖고자 이름 을 지어봤습니다.
네 네 ก็คือถ้าสมมติว่าเห็นเป็น special ที วาย บางคนอาจจะอ่านว่า specialty ถูกไหมคะที่จริงคำแรกที่ได้ไอเดียมาก็คือคำว่า
อ่าฮะ
specialty แต่ว่าของพวกเรางานวันนี้เราเรียกว่า special ที วาย อันนี้ได้ไอเดียมาตอนที่เวลาเราไปร้านแบบกาแฟอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีกาแฟที่เรียกว่า specialty
ฮะ
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะมีช่วงโมเมนต์พิเศษพิเศษกับแฟนๆ แบบมานั่งคุยกันมาดื่มกาแฟด้วยกัน ก็เลยได้ไอเดียมาจากตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่องานครั้งนี้ว่า special ที วาย
ว้าว เป็นคอนเซ็ปต์ที่น่ารักมาก ๆ เลยนะฮะ มันจะได้เป็นบรรยากาศที่แบบชิลๆได้ร่วมพูดคุยกันกับแฟน ๆ ด้วย ไม่ได้เจอแฟน ๆ นานมากครับ มาครั้งนี้เตรียมความพิเศษอะไรมาฝากกับแฟน ๆ บ้างครับ
어, 사실 태국어로 준비한 노래가 있는데
คือมีเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงภาษาไทยอะครับ
근데 벌써, 벌써 알고 계신 것 같아서 surprise가 될 것 같지는 않고요.
คือตอนแรกเตรียมมาเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์แบบเอาเพลงไทยมาร้องให้ทุกๆคนฟังแต่เหมือนแฟนๆ น่าจะรู้กันแล้ว
อ้าว แล้วทำไงดีอะเนี่ย
에? 아, 그래? 몰라요?몰 라요?
ไม่รู้
아, 모르 ไม่รู้ 모 른 대 요.
아, 몰 라 요?
모르는데요.
정말로 몰라요?
ไม่รู้จริงๆเหรอคะ
แฟนๆบอกไม่รู้ฮะแต่เพลงอะไรฮะเพลงอะไร
진짜 모르 는 모르는 데 어떤 노래인지는 알 것 같은데
아, 아, 자, 정말 안 될 것 같은데요.
ไม่รู้จะทำยังไงดี
네, 어쨌든 열심히 준비했으니까 어, 재밌게 잘 봐주시면 좋을 것 같고 어, 정말 놀래 주셨으면 좋겠습니다.
ผมก็ตั้งใจเตรียมมาเต็มที่นะคะ หวังว่าทุกคนชอบนะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนแบบทำท่าเซอร์ไพรส์เวลาที่ผมร้องเพลงนี้ด้วยนะ
ช่วยเซอร์ไพรส์ให้หน่อยได้ไหมฮะทุกคน
다 린이
ได้ไหม
놀래주실 거래요.
ทุกคนจะเต็มที่ฮะร้องตามนะร้องตามไหม
불러고
ร้องตามแน่นอน เพราะฉะนั้นเสียงดังสนั่นฮอแน่นอนนะคุณแทคยอน
가 득하게 같이 노래.
알겠습니다. 저 기대하고 있겠습니다.
เดี๋ยวจะรอฟังนะคะ
นะครับ เอาล่ะ เห็นคุณแทคยอนแล้วไม่พูดถึงผลงานการแสดงของคุณแทคยอนไม่ได้เลยนะฮะที่ผ่านมาก็มีวินเซนโซแล้วก็ Heartbeat ด้วย ต้องบอกว่าสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเอาใจแฟนๆอินเตอร์ได้หมดเลย รวมถึงแฟนๆชาวไทยด้วยรู้สึกยังไงบ้างฮะคุณแทคยอน
소감이 어떠신지?
네, 어, 우선 사랑해주시는 팬분들이 계셔서 정말 재미있게 촬영한 그런 모습들도 보여드릴 수 있었던 것 같고,
네. 네.
어, 물론 빈센조도 그렇고 가슴이 뛴다도 그렇고 정말 다른 캐릭터였지만
네. 네.
어, 그런 부분들을 이제 제가 표현하는 그런 모습들을 사 랑해주셔서 진심으로 감사하게 생각하고 있습니다.
네. คืออยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกๆ คนที่ชอบผลงานของผมแล้วก็ทั้งสองเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าคือรู้สึกถึงความรักของแฟนๆ ได้ แล้วก็ระหว่างที่ถ่ายทำผมก็มีความสุขมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนชอบเรื่องที่ผมกำลังแสดงอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแม้ว่าทั้งสองเรื่องนี้ก็คือเรื่อง Vincenzo แล้วก็ Heartbeat เนี่ยเป็น character ที่ผมเล่นเนี่ยมันคือแตกต่างกันมากๆ แต่ขอบคุณทุกคนที่รักทั้งสอง character แล้วก็คอยให้กำลังใจด้วย
ชอบใช่ไหมฮะทุกคน
너무너무
ชอบ แฟนๆชอบมากเลยฮะ
너무너무 좋아.
เพราะฉะนั้นแฟนๆก็อยากรู้แล้วว่า แล้วหลังจากนี้จะมีผลงานอะไรที่จะให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกฮะคุณแทคยอน
어, 스포를요. <laughs> 스포라는 건 별로 없는 것 같고 그냥 어, 지금 이제 또 새로운 작품을 위해서 또 준비하고 있는 것들이 있어서 예, 지금 뭐 특별하게 딱 말씀드릴 수 있는 건 없는데 또 새로운 모습으로 또 찾아뵐 수 있을 것 같아서 기대하고 있습니다. 저도.
ก็คือ spoil ก็คือไม่กล้า spoil อะไรมากนะครับ แต่ก็คือแอบบอกว่าก็มีผลงานใหม่ที่ผมกำลังเตรียมอยู่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามรอคอยกันอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีข่าวดีมาบอกทุกๆคนนะคะ
ว้าว แต่ขอถามอย่างหนึ่งได้ไหม คือเขาพูดจบปุ๊บก็คือแฟนคลับกรี๊ดเลย ก็คือทำไมแฟนๆเก่ง ฟังภาษาเกาหลีออกกันหมดเลย
오, 대답을 하자마자 다들 알아들으셔가지고 지 금 엠씨분이 놀라셨어요.
아,
한국말을 다 잘하시는 줄 알 고.
네. 아, 한국 분이 계세요, 그거래 요.
ก็คือมีมีแฟนคลับที่มาจากประเทศเกาหลีด้วย
อ๋อแต่มีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาฟังไม่รู้เรื่องแต่เขาใช้ใจฟังฮะ
근데 어떤 분들은 아, 말은 못 알아듣지만 마음으로 듣고 있 다.
아, 예. 저도 마음으로 알아듣고 있어요.
ผมก็เข้าใจคำพูดของทุกคนด้วยใจครับ
เอาล่ะบรรยากาศกำลังน่ารักอบอุ่นเลยฮะตอนนี้แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรความสนุกกำลังรอเราอยู่ในช่วงแฟนมีตในช่วงเย็นนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วจริงๆ อยากถามคุณแท็กยอนว่ามีอะไรจะฝากกับแฟนๆ แล้วก็สื่อมวลชนบ้างสำหรับแฟนมีตติ้งครั้งนี้ของคุณครับ
마지막 으로 오늘 저녁에 진행될 팬미팅에 올 팬분들 그리고 기자분들께 한 말씀 부탁드리겠습니다.
네, 오늘 귀중한 주말 시간 보러 또 와주셔서 진심으로 감사드리고, 어, 재미있는 시간이 되시길 바라요. 그래서 오늘 오시는 분들도 정말 재미있는 추억, 즐거운 추억으로 남겨주셨으면 좋겠고, 어, 네, 조금 이따가 봬요. 감사합니다.
ขอบคุณทุกๆคนที่เอาช่วงเวลาที่มีค่ามากๆสำคัญมากๆในวันเสาร์นี้มาอยู่กับผมในวันนี้แบบนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยหวังว่าช่วงเวลาที่พวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกๆคน happy สนุกสนานแล้วก็ช่วยกันสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
ความสนุกกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วฮะทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทุกคนจะส่งกำลังใจนะฮะด้วยการส่งเสียงดังๆให้กับคุณแท็กยอนดีไหมฮะทุกคนครับนะฮะเดี๋ยวให้ทั้งสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆทุกคนด้วยส่งเสียงดังๆให้กับคุณแท็กยอนครับ ขอบคุณมากครับคุณแท็กยอนขอบคุณมากครับ
감 사합니 다.
และเดี๋ยวพบกันฮะในช่วงเย็นครับทุกคนส่งเสียงดังๆปรบมืออีกสักครั้งให้คุณแท็กยอนครับ
자,오 후에 뵙 겠습니 다.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ว้าว ยังไงพี่ ยังไง